โอเคครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยเลยนะครับที่ได้รับเข้าสู่ Channel Fzx Gamer นะครับผมและวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกม GTA San Online บนมือถือและ PC นะครับสำหรับเซิร์ฟเวอร์ Legend of RolePlay นั่นเองนะครับท่านผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมเรามากันใน EP ที่ 3 นั่นเองนะครับสำหรับ EP เนี่ยเราก็จะมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์กันอีกเช่นเคยนะครับและก็จะแนะนำอะไรต่างๆเพิ่มเติมไปอีกนะครับท่านผู้ชมเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยมีระบบแบบเยอะมากนะครับท่านผู้ชมซึ่งนะเราก็ค่อยๆอธิบายกันไปแล้วกันนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้ด้วยแล้วกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้ทำภารกิจใช่ไหมจากคลิปที่แล้วนะครับเราก็จะมาทำภารกิจต่อนะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปตลาดด้วยนะครับแบบไปขายของอะไรอย่างนี้นะครับที่เราแบบทำมาเนี่ยไปขายที่ไหนได้ราคาดีหรือเปล่าอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับท่านผู้ชมโอเคแล้วก็ตอนนี้เนี่ยน้ำผมมันก็หมดแล้วด้านล่างซ้ายอะนะครับหลอดน้ำมันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวไปหาอะไรกินด้วยนะครับซึ่งผมเกิดสาธารณะมามันนะครับมันมาเกิดตรงนี้นี่ผมไม่มั่นใจว่าเขาเปลี่ยนจุดเกิดใหม่หรือเปล่า หรือยังไงนะผมไม่มั่นใจนะผู้ชมมาเกิดตรงนี้นะฮะแต่ก็ด้านหน้านี้จะมีเป็นจุดกาลาดเต็มเลยนะโอเคครับผมไปเดี๋ยวเรามาเบิกรถกันเลยดีกว่านะครับนี่มีจุดเบิกรถอยู่นะฮะ เขาเดินไปนะครับแล้วก็กดปุ่ม N นะเบิกรถเหมือนเดิมนะครับสตาร์ทโอเคเดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะครับ ปิดเสียงให้หมด จะได้ไม่รบกวนนะครับโอเคไป รถเราไปโดนอะไรมาวะเนี่ย <laughs> โอเคครับไปเดี๋ยวเราไปกันเลยนะครับทุกคนทางออกอยู่ทางไหนวะ นู่นไง โอเคมีช่างซ่อมแล้วนี่หว่า วะเนี่ย มีช่างด้วยนะครับแต่ผมไม่ซ่อม <laughs> ขี้เกียจซ่อมโอเค นะครับไปเดี๋ยวเราไปหาอะไรกินกันดีกว่านะครับซึ่ง ผมไม่มั่นใจว่าร้านอาหารมีหรือเปล่านะหรือว่าอยู่แถวไหนเนี่ย GPS น่าจะมีบอกอยู่มั้งนะครับทุกคนเดี๋ยวลอง GPS ดูสิ ไอผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะสถานที่ทั่วไปใช่ปะ ปึ๊บ แล้วก็ มีร้านอาหารไหมจากที่ผมดูมาเหมือนไม่มีบอกนะครับแต่ผมเคยเห็นอยู่นะมันจะเป็นรูปพิซซ่าหรือว่ารูปแฮมเบอร์เกอร์ครับบน map อะครับผม นะมันจะแสดงเป็นรูปแบบนั้นนะ คือเราก็ต้องขับหาครับทุกคนแต่ว่าเดี๋ยวผม ให้ดู quest ดีกว่านะครับว่าวันนี้เราต้องทำอะไรด้วยนะครับคือแนะนำเลยนะใครเข้ามาเล่นเนี่ยแนะนำให้ดู quest นะครับผม H แล้วก็ quest ของเรานะเนี่ยภารกิจเลเวล 4ให้ทำอะไร อ่ะนี่มันบอกให้เราไปหลอมไอเทมก็คือหลอมเหล็กนะ เนี่ยมันก็มี quest ให้เรานะครับทุกคนแล้วก็ไปหลอมเหล็กได้นะก็คือไอหลอมเหล็กก็เอาซากรถที่เราได้มาจากคลิปที่แล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวทำไมรถล็อกวะเนี่ย อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราก็ต้องไป อ้าว เฮ้ยเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เดี๋ยวมันเกิดอะไรขึ้น เอ้า มันบอกคุณได้บันทึกจุดเกิด เอ้า เมื่อกี้ผมไปกดอะไรวะ โอเคก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับผม เดี๋ยวเราไปGPS แล้วก็ไปที่อาชีพถูกกฎหมายไปเลยแล้วกันนะครับผม แล้วก็จุด process นะ สำหรับจุด เมื่อกี้ที่มันบอกว่าเราไปหลอมเหล็กใช่ไหมนี่ไงแร่เหล็กนะครับ 1,500 เมตรนะทุกคนแต่ก่อนจะไปเนี่ยเดี๋ยวผมว่าผมจะไปเปลี่ยนสกินด้วยนะครับผมมีตังค์อยู่แล้วเนี่ย 5,000 กว่าบาทนะครับเดี๋ยวเราลองไปเปลี่ยนสกินด้วยดีกว่าเพราะผมเห็นร้านเปลี่ยนสกินอยู่นะครับอยากจะเปลี่ยนลุคแล้วไงไม่อยากใส่แบบเป็นชุดเด็กใหม่ครับทุกคนนะไปที่สถานที่ทั่วไปนะครับแล้วก็ร้านเสื้อผ้าโอ้ทำไมร้านเสื้อผ้ามันไกลยังวะอ๋อนี่ไงมีร้านเสื้อผ้า LV ด้วยคือมันจะมีหลายจุดนะ นี่ไงร้านเสื้อผ้า LV นะครับคือร้านเสื้อผ้ามันจะมีหลายจุดนะครับทุกคนมันมีหลายเมืองเอาง่ายๆนะครับ กาลาดก็มีหลายจุดนะครับเพราะว่ามันมีหลายเมืองนั่นเองนะท่านผู้ชมเวลา GPS แล้วท่านผู้ชมก็ดูระยะทางเอานะครับ นะมันจะเป็นทริคในการ หาร้านใกล้ๆนะครับแอดมินบอกว่ามันจะมีเว็บเติมอยู่นะครับก็คือเว็บเติมนี่ก็คือเว็บเดียวกับที่เราไปโหลดนั่นแหละครับเอ้ยเจอแล้วผมเจอร้านแล้วท่านผู้ชมเห็นในแมปปะ มีร้านแฮมเบอร์เกอร์อยู่อะเห็นป่ะท่านผู้ชมอธิบายเว็บเซิร์ฟกันต่อดีกว่า <laughs> เว็บเซิร์ฟนะครับคือ เราสามารถเติมได้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปมาให้ดีกว่านะครับนี่รูปจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับของที่สามารถซื้อได้นะครับหรือว่าเป็นของที่สามารถ donate ได้นะครับมันจะมีรายละเอียดบอกอยู่เนาะโอเคแต่เราถึงร้านแฮมเบอร์เกอร์ละ โอเค ไปครับ เดี๋ยวเราต่อยเข้าไปเลยนะครับเดี๋ยวมาหาอะไรกินกันก่อนนะครับทุกคนเพิ่มพลังก่อนนะ โอเค แล้วก็วิ่งไป โอเคกดปุ่ม N นะครับผม ฟึบนี่นะครับน้ำ100 บาทนะกินไปเลยฟึบ เรียบร้อยนะครับมันจะมีหลอดสีฟ้าขึ้นมาแล้วเห็นปะซื้ออีกนะครับผม200ก็หลอดเต็มพอดี นะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ไปโอเคนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ร้านเปลี่ยนสกินกันต่อนะครับผม สตาร์ทรถบายฮะ บน map มีแบบสถานที่มีจุดเยอะมากนะครับทุกคนซึ่ง ผมอาจจะไม่ได้รีวิวครบนะ เพราะในเซิร์ฟนี้ระบบเขาเยอะมากนะครับแล้วก็บอกเลยว่าเป็นอีกเซิร์ฟหนึ่งที่ระบบดีมากๆนะครับทุกคนเพราะตอนนี้โหทำไม frame rate ผมมันตกกดน่าเกลียดอย่างนั้นนะ <laughs> โอเคนะครับทุกคนขออภัยด้วยนะบางทีแบบมัน lag จริงๆอะครับ ในโทรศัพท์ผมเวลาอัดคลิปอะแต่ถ้าไม่อัดนี่ผมกล้าพูดเลยว่า มันลื่นมากนะครับ60 เฟรมตลอดอะนะครับที่ผมก็เล่นอยู่นะ ผมก็แอบเข้ามาเล่นอยู่นะครับทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนชุดกันดีกว่านะครับท่านผู้ชมคลิปนี้เป็นสุดหล่อให้สาวกรี๊ดไปเลย นะครับเป็นร้านเสื้อผ้านะกดปุ่ม N นี่เราสามารถเลือกได้แบบนี้เลยท่านผู้ชมมันจะมีแบบขึ้นภาพมาเลยนะสำหรับใครที่ เนี่ยแล้วก็สามารถกดถัดไปยังไงวะเนี่ยนี่ไง มันมี2หน้านะครับทุกคน โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเอาเป็น เดี๋ยวผมเอาเป็นอันนี้แล้วกันนะครับทุกคน นี่ ก็สกินละ 1,500 บาทนะครับ กดซื้อมาปุ๊บนี่ <laughs> เนี่ยสาวกรี๊ดแน่นอนดูจากกางเกงเนี่ยกางเกง <laughs> โคตรเกเรเลย โอเคนะครับทุกคนผมได้สกิลที่ผมชอบแล้ว ได้สกินที่ผมชอบผมก็ออกมาเลยนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ไหนกันต่อ ไปตลาดดีกว่านะครับ คือเรามีของอยู่นะครับ <laughs> มีของนี่คือยังไง เรามีของสำหรับขายอยู่เพราะว่าเนี่ยผมกดผมเฮดได้ดูนะครับ แล้วก็กดที่กระเป๋านะ ของที่เรามีเนี่ยตอนนี้ผมมีกล้วยด้วยนะครับด้วยมีกล้วยแล้วก็มีพวกปลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เดี๋ยวเอาไปขายดูนะ แล้วก็ อันนี้เนี่ยจะเป็นซากรถยนต์ผมมี 20 นะครับ มันตันรู้สึกว่ามันตันในตัว 20 นะครับ คือซากรถยนต์เนี่ยเราจะเอาไปแบบหลอมเหล็กนะครับ ซึ่งเหล็กเนี่ยผมจะไม่เอาขายแล้วกันนะ รู้สึกว่าเหล็กก็ขายได้นะครับ แต่ผมจะไม่เอาขายเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเอาไว้คราฟอะไรต่างๆได้ เอาเก็บไว้ก็ดีนะครับทุกคน หรือว่าใครจะขายก็ได้ ถ้าใครอยากได้เงินนะ ก็สำหรับสถานที่นะครับผม ก็ GPS เลยนะครับผม H แล้วก็ GPS นะครับผมนี่ไงตลาดขายของนะครับ ก็จะมีอยู่โอ้หลายจุดมากนะครับผม มีขายผลไม้เนื้อสัตว์แล้วก็ไอเทมทั่วไปนะครับทุกคน โอเคลองไปดูขายไอเทมทั่วไปก่อนละกัน เพราะว่ามันอยู่ไกลนะ มันแค่ 300 เมตรเองนะครับทุกคน สตาร์ทรถไปกันเลย ถึงกันแล้ว โอเค รถเราไปจอดก่อน นะฮะ ลงรถมาเลย โอเคครับผม นี่ครับ ขายไอเทมมันมีไอเทมอะไรให้เราขายบ้าง อ๋อ นี่ไง มีซากรถยนต์ขายได้เหมือนกันนะเนี่ย นะ แล้วก็พวกแร่เพชร แร่เหล็กเห็นไหมเนี่ย มันขายได้นะครับ ลองขายซากรถยนต์สักนิดหนึ่งแล้วกันได้ไหม มัน เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้ว่า <laughs> ผมกลัวว่าผมกดขายปุ๊บมันขายหมดเลยหรือเปล่านะครับ คือเอาเป็นว่าผมยังไม่ขายดีกว่า เพราะว่าผมกลัวว่ากดปุ๊บมันจะขายหมดนะ โอเคนะครับ ส่วนผมมีผลไม้อยู่ใช่ไหม ก็คือมีปลาด้วย มีปลาแล้วก็มีผลไม้ด้วยนะครับทุกคน ก็มันไม่ได้ขายที่ตรงนี้นะ ก็คืออย่างที่บอกว่าตลาดขายของมันมีบอกอยู่เมื่อกี้นะครับผม ใน GPS นะ เดี๋ยวให้ดูใหม่อีกรอบนะครับ เผื่อใครแบบยังไม่ทันสังเกตนะ เมื่อกี้ตลาดขายของเนี่ย เห็นไหม มันจะมีเยอะมากนะครับ แต่ว่าโอ้โห ระยะทางนี่มันอยู่เมืองอื่นทั้งนั้นเลยเนี่ยนะครับ ไอ้พวกที่แบบขายปลาขายเนื้อสัตว์อะไรอย่างงี้นะ งั้นเดี๋ยวผมว่าเดี๋ยวผมไปหลอมเหล็กก่อนดีกว่านะครับทุกคน ก็คือสถานที่แล้วก็ GPS อีกเช่นเคยนะครับทุกคน ฟึบ แล้วก็ไปที่ งานถูกกฎหมาย จุด process นะ มันเป็นจุด process นะทุกคน เลื่อนมาล่างสุดเลยนี่แร่เหล็กนะครับทุกคน ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นจุด นะ หลอมเหล็กนะครับทุกคน ซึ่งมันเป็นการทำภารกิจด้วยนะครับ โอเคครับผม เรามาถึงกันแล้วนะฮะ อยู่ด้านหน้านี้นั่นเองนะครับผม เราคงต้องขับรถลงไปเลยใช่ไหมเนี่ย โอเค แล้วเราก็จอดรถตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เดินขึ้นไปเลยปะเนี่ยหรือยังไง <laughs> มั่ว ไม่ใช่ละใช่ปะเนี่ยหรือต้องขึ้นไปเปล่า ผมเดาว่าต้องขึ้นไป ยังไม่เคยมาเลยนะเนี่ย นี่ไง โอ้ผมนี่มันเก่งจริงอัจฉริยะจริงๆนะ เดี๋ยวนะมึงเพิ่งชมตัวเองไว้ว่าอัจฉริยะอยู่เลยเมื่อกี้แล้วจะขึ้นยังไงเนี่ย อ๋อนี่ไง โอเคนะครับทุกคนก็มากดปุ่ม N เรียบร้อยครับหลอมซากรถยนต์ให้เป็นเหล็กนะทุกคนโอเคก็ทำ quest นี้ไปฮะ นะ เดี๋ยวเรารอดูนะครับว่าเป็นยังไง ปึ๊บ นี่ไงได้แร่เหล็กมานะครับผม1ชิ้น ไม่มั่นใจว่าต้องเสียซากรถเท่าไหร่นะต่อได้เหล็ก1ชิ้นเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราดูซิ ปึ๊บ ตอนนี้เรามีอยู่10แล้วเหรอ น่าจะประมาณ5นะครับทุกคนคือใช้ซากรถ5จะได้แร่เหล็กมา1นะ โอเคนะครับก็ประมาณนี้เนาะโอเคเราจะมาทำให้ดูแค่ 2-3 ครั้งแล้วกันนะครับ ไม่อยากจะทำให้ท่านผู้ชมดูเยอะนะครับเดี๋ยวรวย <laughs> โอเคทำแค่นี้แหละนะครับทุกคนก็คือได้ EXP บวกมาทีละ100กว่าด้วยนะครับทุกคน โอเคแล้วก็เหล็กพวกนี้ก็เอาไปขายได้นะครับอย่างที่บอกว่าเอาไปขายแล้วก็เอาไปทำอะไรได้อีกเอาไป craft ของนะครับจุด craft อะไรอย่างนี้นะท่านผู้ชมดูใน GPS ได้เลยมีครบนะครับนี่ สถานที่ทั่วไปใช่ปะ เนี่ย craft item เนี่ยเห็นปะ เดี๋ยว EP หน้าค่อยพาไปแล้วกันนะครับว่าจุด craft item มี craft อะไรได้บ้างนะครับนะสำหรับ EP นี้เดี๋ยวเราก็เอาของไปขายหน่อยแล้วกันนะครับนะคลิปนี้จะได้แบบเป็นการสอนทุกคนว่า ไม่เชิงกับสอนหรอกก็คือมาแนะนำว่าขายของอะไรที่ไหนยังไงนะเราได้ของมาแล้วเนี่ยเราไปทำงานมาเนี่ยแบบเราเอาของไปขายอะไรยังไงนะทุกคนจริงๆมันก็ไม่ได้ยากหรอกนะครับทุกคนแต่บางคนอาจจะยังไม่รู้เนาะโอเคก็นี่ครับ GPS นะครับผมนะที่บอกว่าตลาดขายของนั่นเองนะซึ่งผมมีผลไม้อยู่นะครับผมก็ไปที่ขายผลไม้เลยซึ่งแน่นอนว่า <laughs> ไกลมากนะทุกคนก็คืออยู่เมือง LS นะครับผม โอเคซึ่งเดี๋ยวขออนุญาตตัดคลิปไปตอนที่ถึงเลยแล้วกันบอกเลยว่าขับรถกันยาวฮะโอเคลืมเปิดอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยนี่มันบอกว่า เปลี่ยนตลาด เดี๋ยวนะคือมันสามารถทับ economy ได้ด้วยใช่ปะ นี่ไงราคาตลาดเราสามารถดูได้นะ เดี๋ยวไปดูซิว่ากล้วยเนี่ยราคาเท่าไหร่นี่ไงกล้วยหอมราคา61เอ้ย62นะทุกคนเอ้ยราคาดีอยู่นี่ นะครับ ลืมปลดล็อกก่อน ไปครับเดี๋ยวขออนุญาตขับรถไปถึงสถานที่เลยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเนาะ
A few moments later.
โอเคทุกคนเราก็ขับมาใกล้จะถึงกันแล้วนะครับผมอยู่ด้านหน้านี้เองนะ โอเค อ่ะ ไปครับ Frame rate แบบตกมาก โอเคถึงแล้วครับผม นี่นะฮะ ปึ๊บนี่คือจุดขายผลไม้นะครับเพราะว่าในตัวผมมีผลไม้อยู่ก็คือกล้วยนั่นเองนะครับนี่เดี๋ยวให้ดูนะครับผม นี่ครับกล้วย มีกล้วยหอมอยู่นะครับ โอเคแล้วก็ไปขายกันเลยนะครับผมดูว่าเป็นยังไงปึ๊บ ขายกล้วยหอม ปึ๊บนี่นะครับผมขายไปแล้วครับ2ชิ้นได้88 บาทนะก็เป็นประมาณนี้นะ สำหรับการขายของนะไม่ยากก็แค่มาทำแบบนี้นั่นเองนะครับทุกคนส่วนใครอยากจะขายอย่างอื่นเราก็ GPS ไปหาได้เลยครับมีจุดขายบอกอยู่ว่าขายอะไรตรงไหนนะ โอเคก็จะเป็นประมาณนี้แหละนะครับทุกคน นะคลิปนี้ก็น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับคลิปก็น่าจะยาวแล้วนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็อาจจะไม่มีอะไรมากนะทุกคนแต่ก็ทำเพื่อให้หลายคนที่ยังไม่รู้นะครับผมนะโอเคก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยและอย่าลืมเข้ามาเล่นเซิร์ฟเวอร์ Legend RolePlay กันด้วยนะครับผมบอกเลยว่าระบบดีมากนะครับ ก็ นะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม